เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
จงต่อสู้กับชีวิตไม่คิดท้อ ไม่คิดงอมือเท้าให้เขาหยาม สู้ด้วยความมานะพยายาม สู้ด้วยความมั่นใจชัยย่อมมี สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีไปถึงลูกหลานเกษตรกรรุ่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ลุงเผ่าจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกมะเขือกบ หรือ มะเขือเปราะหรือมะเขือลายนั่นแหละครับ <laughs> ก็มีหลายชื่อนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันไป ราคา ในท้องตลาดทั่วไป เมื่อสักครู่ลุงเผ่าลองเช็ค ราคาที่ตลาดกลางก็คือที่ตลาดไทยนั่นนะครับมะเขือกบ มะเขือเปราะนี่นะครับอยู่ที่ราคา20 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าตลาดไทยได้ราคานี้นะครับเกษตรกรที่ปลูกอยู่ในพื้นถิ่น แล้วก็ ต้องขายผ่านแม่ค้าคนกลาง <laughs> แม่ค้าคนกลางก็ต้องเอากำไรแล้วก็ต้องบวกค่ารถค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะแยะเพราะฉะนั้น เกษตรกรก็จะได้ราคาอยู่ประมาณ10 ถึง 15 บาทแล้วแต่พื้นที่นะครับถ้าเกิด ตรงจุดที่ลุงเผ่าไปเยี่ยมนี่นะครับเป็นของคุณ อเนก เดี๋ยวดูชื่อเขาก่อน คุณอเนกปั้นคำนะครับอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จากไทรโยคไปทองผาภูมิอยู่ทางด้านขวามืออยู่ทางด้านซ้ายมือเห็นแปลง ชัดเจนนะครับแล้วก็นำผลผลิตมาวางรอ ผู้ซื้ออยู่ริมถนนด้วย ลุงเผ่าผ่านไปก็เลยแวะคุยด้วยซะหน่อยก็รายได้ดีทีเดียวนะครับคุณอเนกเนี่ยปลูกอยู่บนพื้นที่ประมาณ1ไร่แค่นั้นเองนะครับ วันนี้เก็บผลผลิตได้ เกือบ20ถุงทีเดียวนะครับเพราะบอกว่าได้เกือบ20ถุงถุงหนึ่งที่ เขาบรรจุนั้นก็คือประมาณ15กิโลกรัม โอ้ไม่ธรรมดาก็ตกประมาณ300กิโลทีเดียวนะครับวันนี้แล้วก็คิดดูว่า300กิโลกรัม ถ้าได้กิโลกรัมละ10บาทแม่ค้าให้10บาทนั้นก็คือได้ 3,000 บาทแล้วนะครับ ซึ่ง เขาก็บอกว่าเขา เก็บผลผลิตอยู่ทุกๆ3วัน3วันได้เงิน 3,000 บาท3วันได้เงิน 3,000 บาทนี่ก็มันก็ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับอันนี้ อยู่ในช่วงราคาที่บอกเล่านี้นะครับ คุณ อเนกก็พาเข้าไปเยี่ยมในสวนนะครับ เขาเป็น สาวสองนะครับคุณอเนกนี่เป็นสาวสองมีแฟนด้วย แฟนเป็นชาวพม่า ก็ เก่งนะครับ วางระบบน้ำเรียบร้อยนะครับแปลงมะเขือของเขาเนี่ย และบ้านของเขาก็อยู่ตรงนั้นนั่นเองนั่นแหละครับอยู่ติดกับแปลงมะเขือนั่นแหละ คุณอเนกก็เล่าให้ฟังว่าเขา ปลูกผักเป็นอาชีพอยู่แล้ว แล้วก็มะเขือเนี่ยต้องเก็บผลมาได้เก็บผลผลิตมาได้ประมาณเดือนเศษแล้วล่ะก็บอกว่าเก็บผลผลิตไปได้สักประมาณ 3 ถึง 5 เดือนก็แล้วแต่ถ้าราคายังดีอยู่เขาก็บอกเขาเก็บไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าราคาจะไม่ดีแล้วนะครับเขาก็อาจจะรื้อแปลงแล้วก็ปลูกผักชนิดใหม่ซึ่งก็หมุนเวียนไปนะครับมีที่เขาเล่าให้ฟังก็มีมะเขือ มีพริกนะครับแล้วก็มี มะเขือพวงด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีมะเขือยาวเขาเน้นไปที่กลุ่มมะเขือแล้วก็พวกผักกินผลเป็นหลัก ถามว่าทำไม คุณอเนกถึงชอบปลูกผักประเภทผักกินผล <laughs> เขาก็บอกว่าเพราะ มันเก็บผลผลิตได้นาน แล้วก็ดูแลจัดงานง่ายกว่า น้ำหนักก็ดีก็คือว่าผลผลิตที่เขาเก็บนั้นน้ำหนักดีกว่าพวกผักกินใบนั่นเองนะครับอันนี้เขาก็พูดให้ฟังแล้วก็บอกว่า วันเดือนหนึ่งถามว่ามีคุณอเนกมีรายได้ประมาณเท่าไหร่เขาก็อมยิ้มนะเขาก็บอกว่า ก็มากทีเดียวนะครับก็สังเกตดูนะครับว่าถ้าในช่วงที่เขาเก็บมะเขือนี่นะครับ เดือนหนึ่งเขาเก็บประมาณ10ครั้ง ก็คือเก็บ3วันครั้ง10ครั้งครั้งหนึ่งก็ได้เงินประมาณ 3,000 บาทเพราะฉะนั้น10ครั้งเขาก็ได้เงินประมาณ 30,000 บาท <laughs> เห็นไหมมะเขือที่เขาปลูกไว้บนพื้นที่1ไร่นั้นนะครับทำรายได้ให้เขาเดือนละประมาณ 30,000 บาททีเดียวอันนี้คือราคาที่ว่าเขาขายส่งให้กับแม่ค้าที่ อะไรล่ะมาซื้อส่งไปขายต่อในตลาดกลางนั่นเองนะครับเขาไม่ได้ไป ส่งเองเพราะว่าไม่มีเวลาไปต้องดูแลผักของเขานั่นนะครับแต่ว่ารายได้อื่นของคุณอเนกนี้เขาก็ยังมีนะครับเพราะว่าทางด้านหลังนั้นเขาก็ปลูกพริกเอาไว้แต่ว่าเราไม่ได้ไปเยี่ยมแปลงพริกของเขานะครับเขาก็พริกของเขานั้นก็เก็บ เว้นเหมือนกันนะครับคือเขาบอกว่าเก็บประมาณ3วันครั้งหนึ่งเหมือนกันก็คือในช่วงที่วันไหนที่เขามาเก็บ มะเขือ เขาก็ ว่าเว้นเรื่องพริกวันไหนที่ไม่ได้เก็บมะเขือก็ไปเก็บพริกสลับไปสลับมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นดูถ้าคำนวณอย่างนี้จากรายได้ของคุณอเนกเขาจะมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณถึง 5-6 หมื่นบาทต่อเดือนสองคน ที่เป็นแฟนกันนั่นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคนบ้านนอกบ้านนาเรามีรายได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าคนที่เป็น อะไรล่ะ ทำงานอื่นๆอาจจะยังไม่ได้มากเท่ากับที่เกษตรกรเราได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าขอให้มีความขยันหมั่นเพียรมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็มุ่งมั่นนะครับสำคัญก็คือกำลังใจนั่นแหละกำลังใจนี่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆคุณอเนกนี่เขามีกำลังใจจากหนุ่มของเขานั่นนะครับ ส่วนเราคนทั่วไปนั้นจะมีกำลังใจจากอะไรล่ะกำลังใจของตัวเองนั้นสำคัญที่สุดแต่ว่าถ้ามีพ่อแม่มีพี่น้องช่วยกันทำหรือว่ามีเพื่อนสนิทมาอยู่ที่บ้านมาร่วมกันทำแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง หักค่าใช้จ่ายอะไรกันไปอย่างนี้โอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้านั้นเยอะมากนะครับโดยเฉพาะลูกๆหลานๆ รุ่นใหม่นี่นะครับที่กลับจากเมืองหรือไม่ก็ จบจากมหาวิทยาลัยแล้วแต่ว่าไม่มีงานทำ กลับไปบ้าน <coughs> ขออภัยนะครับก็อย่ากลับไปคนเดียวก็แล้วกันเอาเพื่อนรักเพื่อนสนิทไปด้วย ไปอยู่ด้วยกันนะครับเพื่อนสนิทนั่นน่ะแล้วก็ไปทำด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกันมาอยู่อาศัยบ้านของเรา ปีนี้มาอยู่บ้านเราปีหน้าไปอยู่บ้านเขาก็ได้ก็หักค่าใช้จ่ายกันไปเป็นต้นว่า ฉันจะหักค่าอยู่ค่ากินของเธอเดือนละสักประมาณ 5,000 บาทนะ แล้วหลังจากนั้นเวลาเราขายผลผลิตนั้นเราแบ่งหักค่าใช้จ่ายแล้วหักค่าปุ๋ยค่ายาอะไรแล้วนะครับเราแบ่งกันคนละครึ่งนะอะไรเงี้ยนี่แหละคือกำลังใจ ที่เพื่อนกับเพื่อนจะสู้ไปด้วยกันได้ปีนี้ฉันมาอยู่บ้านเธอนะเรามาปลูกมะเขือกัน เดี๋ยวถ้าหมดมะเขือเราไปปลูกพริกกัน พอปีหน้าเดี๋ยวไปอยู่บ้านเธอนะเดี๋ยวเราไปปลูกผักอะไรกันก็สลับไปสลับกันมาอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่ จะได้มีคู่หูมีทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากันนะครับสำหรับการปลูก มะเขือ กบมะเขือเปราะหรือมะเขือลายนี่นะครับคุณอเนกก็บอกว่า เขาก็เพาะกล้าเอาไว้ก่อนหลังจากเตรียมแปลงเรียบร้อยนะครับวางระบบน้ำไปเรียบร้อยระบบน้ำของเขานี่เขา วางสปริงเกอร์แล้วก็ทำ หัวสปริงเกอร์สูงขึ้นมาประมาณ เมตรเศษๆนั่นนะครับก็คือคะเนว่าให้มันสูงกว่า ต้นมะเขือก็แล้วกันเพื่อที่ว่าเวลา เปิดน้ำสปริงเกอร์มาซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับน้ำพร้อมกับปุ๋ยทางใบนั่นนะครับพร้อมกับยาเชื้อฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับต้นมะเขือก็จะได้รับทั้งใบทั้งโครงสร้างลำต้นแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็หล่นลงไปที่ดินรากก็ดูดขึ้นมาอันนี้คือการวางระบบน้ำที่เพียบพร้อมแล้วก็ทำให้เราไม่เหนื่อยแค่กดปุ่มปุ่มเดียวก็เรียบร้อยนะครับแต่เราอย่าลืมที่จะต้องวาง อะไรล่ะ อ่างน้ำคือเราต้องก่อเป็นบ่อปูนขึ้นมาหรือไม่เราก็ต้องซื้อถังขนาดใหญ่อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ แต่ลุงเผ่าแนะนำว่าควรก่อเป็นบ่อปูนนะครับความกว้างสักประมาณ กว้างยาวสักประมาณ2เมตรเป็นอย่างน้อยคือกว้าง2เมตรยาว2เมตรประมาณนี้นะครับแล้วก็สูงสักประมาณ1เมตรหรือเมตรครึ่งนั่นนะครับเพื่อที่ว่าจะบรรจุน้ำได้สักประมาณ 1,000 ลิตรเป็นอย่างน้อยแล้วก็ทำไว้สัก2บ่อเผื่อที่ว่าเราจะได้เอาน้ำมาพักไว้บ่อหนึ่งก่อนแล้วก็อีกบ่อหนึ่งกำลังใช้อยู่ก็คือว่าเราละลายปุ๋ย พวกฮอร์โมนไข่ปุ๋ยน้ำหรือยาเชื้อพวก BT บิวเรียไตรโคเดอร์มาที่ป้องกันโรคแมลงทุกชนิดนั่นนะครับเราก็ละลายไว้ในบ่อหนึ่งอีกบ่อหนึ่งก็กำลังพักน้ำเพราะว่าน้ำที่เราพักไว้นั้นอาจจะเป็นน้ำประปาซึ่งมีคลอรีนหรืออาจจะเป็นน้ำ จากบาดาลบ่อบาดาลซึ่งเราก็ต้องเอามาพักไว้เพราะว่าอาจจะมีความเป็นกรดเป็นด่างพักไว้สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เพื่อที่ว่าจะได้เป็นน้ำปกติพอเป็นน้ำปกติแล้วเราก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยน้ำชีวภาพลงไปผสม เอาฮอร์โมนไข่ลงไปผสมนะครับแล้วก็เอายาเชื้อ BT บิวเรียไตรโคเดอร์มาลงไปผสมแล้วก็ย้าย หัว เขาเรียกอะไรย้ายหัวสูบน้ำนั่นนะครับก็คือย้ายตัวไดโว่นะครับไปอยู่บ่อโน้นแล้วก็สูบน้ำไปสู่แปลงเกษตรของเราได้เหมือนเดิมอันนี้เรื่องระบบน้ำเรื่องการให้น้ำนี้วางแผนสักนิดหนึ่งนะครับ มาเข้ามาดูการทำงานของคุณอเนกต่อไปนะครับคุณอเนกก็บอกว่า ยกแปลงแล้วก็วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยจากนั้นก็ เขาก็ใช้ พลาสติกคลุมแปลงนะครับพลาสติกคลุมแปลงนี่มันไม่แพงนะครับและมันก็ไม่ต้องมาทำหญ้าตอนที่ต้นมันยังเล็กนั่นเองนะครับ ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไอ้พวกหญ้าวัชพืชเพราะว่าถ้ามันขึ้นเยอะเกินไปนั่นมันจะมาแย่งเอา อะไรอะ ไอ อาหารอะไรต่างๆนานาทำให้ต้นมะเขือมันโตช้านั่นเองนะครับแล้วก็การทำแบบนี้นะครับช่วย ป้องกันหญ้าได้ในระดับที่ดีมากๆนะครับเหลือบริเวณโคนต้นเอาไว้ซึ่งบางคนก็อาจจะ มีระบบน้ำอีกชั้นหนึ่งวาง2ชั้นก็ได้ระบบน้ำก็คือชั้นที่อยู่เหนือดินแล้วก็เจาะบริเวณเขาเรียกว่าระบบน้ำหยดนั่นนะครับแล้วก็เจาะบริเวณโคนต้นนั่นนะครับเจาะท่อบริเวณโคนต้นให้น้ำหยดลงไปตรงนั้นก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับวางแผนสักนิดนึงนะครับเพาะต้นกล้าไว้สักประมาณ 10-15 วันนะครับแล้วก็เพาะต้นกล้าก็เพาะในถาดนั่นนะครับเพื่อเราจะได้ดูแลง่าย หลังจากนั้นก็ย้ายไปลงในแปลง พอย้ายไปลงในแปลงก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนเต็มที่นะครับ2 เดือน2 เดือนครึ่งก็เริ่มที่จะเก็บผลผลิต <coughs> ก็อภัยนะครับ เมื่อเรา ให้ปุ๋ยน้ำตอนแรกที่เรายกแปลงนั้นเราอย่าลืม ให้ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเอาไว้นะครับก็คือปุ๋ย อินทรีย์ชนิดผงนั่นนะครับให้ปรับปรุงดินหน้าแปลงเอาไว้ให้สมบูรณ์เต็มที่แล้วเพราะว่าตอนหลังเราจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับเราจะให้ ทางใบอย่างเดียวเพราะว่า <coughs> เราคลุมพลาสติกเอาไว้ บนแปลงนั่นนะครับมันก็จะให้ปุ๋ยยากแล้วนะครับ ให้ง่ายเหมือนกันนะครับต้องไปแหวก ต้องไปแหวกพลาสติกก็คือเอามีดไปแหวกให้มันขาดแล้วก็ให้ปุ๋ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเราบำรุงไว้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องให้แล้วนะครับแค่ให้ทางใบก็ ไปตามระบบน้ำนะครับสักประมาณ ก็ปกติก็ต้องให้น้ำทุกวันก็ปุ๋ยก็ต้องไปทุกวันอยู่แล้วคือให้ทุกวันแต่ให้แบบเจือจางหน่อยไม่ต้องให้เยอะเพราะว่าเราให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ไปตามระบบน้ำน้ำก็ควรเปิดให้ในช่วงประมาณ 10-11 โมงให้วันละครั้งแค่นั้นเองนะครับแค่ครั้งเดียว ก็ คุณอเนกก็บอกว่า ถ้าไม่มีปัญหาโรคแมลงผลผลิตดี รับรองได้ว่าตลาดนั้นมีแน่นอนนะครับเพราะว่า มะเขือ แทบทุกชนิดแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเขือกบมะเขือมาตรฐานนี่นะครับแม่ค้าคนไหนก็ต้องการเพราะว่า เอาไปตรงไหนก็มีคนซื้อนั่นเองนะครับยิ่งไปที่ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ยิ่งไปที่ตลาดไทยนะครับความต้องการมะเขือนั้นมีเยอะมากนะครับ เป็น ผลผลิตเป็นผักชนิดหนึ่งที่ ไม่มีปัญหาในเรื่องการตลาดเลยนะครับอันนี้ก็ ส่วนระยะยาวที่ว่าเราจะเก็บผลผลิตได้นานเท่าไหร่ ปลูกครั้งหนึ่งเก็บผลผลิตได้นานเท่าไหร่ลุงเผาบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องราคาไม่มีปัญหาเรื่องโรคแมลงเราดูแลดีนะครับบำรุงดีก็เก็บผลผลิตได้เป็นปีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บผลผลิตกันอยู่สักประมาณ ไม่ค่อยเกิน6เดือนนะครับ บางคนก็เก็บแค่3เดือน <laughs> บางทีมันเบื่อนะครับเบื่อปลูกพืช ผักชนิดโน้นราคาดีก็ลองปรับเปลี่ยนมาเป็นผักอย่างอื่นบ้างเพราะว่าเบื่อแล้วเบื่อมะเขือแล้วประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่ามะเขือนั้นเราปลูกครั้งเดียวเราเก็บผลผลิตได้เป็นปีนะครับโดยเฉพาะแนวทางอินทรีย์ชีวภาพที่ลุงเผาบอกแต่ถ้าเป็นแนวเคมีนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับแนวเคมีก็เก็บผลผลิตได้เต็มที่ก็ประมาณ4เดือนก็ต้องทิ้งแปลงเพราะว่าเชื้อโรคจะระบาดเต็มที่เนื่องจากต้นเขาอ่อนแอนั่นเองนะครับโครงสร้าง ต้นไม่แข็งแรงนะครับ <coughs> พวกเชื้อราก็ระบาดได้ง่าย ก็โรคแมลงเข้ารบกวนในที่สุดก็ต้องทิ้งแปลงอันนี้ก็เป็นแนวเคมีถ้าเราอยากจะเก็บผลผลิตเป็นปีปีก็ต้องใช้แนวอินทรีย์ชีวภาพก็คือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพทางดินใส่ให้เพียงพอนะครับแล้วก็ทุกๆวันไปตามระบบน้ำพร้อมด้วยฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยน้ำชีวภาพนั้นด้วยนะครับแล้วก็ ยาเชื้อ BT บิวเรียไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรคแมลงทุกชนิดอันนี้ลุงเผาก็ฝากเอาไว้นะครับ คุณอเนกปั้นคำ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทำงานร่วมกับแฟน2คนนะครับปรากฏว่าเอาสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะครับปลูกมะเขือกับพริกพร้อมกันสลับกันเก็บ3วันเก็บครั้งก็ ดูแล้วเดือนหนึ่งก็มีรายได้หลายหมื่นทีเดียวนะครับเฉพาะมะเขือกบนี้บนพื้นที่ประมาณ1ไร่ก็มีรายได้เดือนละประมาณ 30,000 บาทนั่นเองอันนี้ก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับลูกหลานคนไหนชอบที่จะปลูกอยากจะปลูกอย่าลืมไปติดต่อประสานงานกับแม่ค้าผู้ซื้อพืชผักผลไม้ในตลาดผักผลไม้ของตัวจังหวัดเราก่อนนะครับไปสอบถามตกลงกันให้ดีว่าเขาต้องการผลผลิตประมาณเท่าไหร่นะครับบนพื้นที่1ไร่นั้นเก็บได้ประมาณ 200-300 กิโลกรัมต่อรอบที่เก็บนะครับก็เก็บประมาณ3วันต่อครั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรา ความต้องการของแม่ค้ามีมากแค่ไหนเราก็ลองไปคุยแล้วก็ กำหนดพื้นที่ปลูกให้ดีก็แล้วกันเช่นแม่ค้าบอกว่าไม่ต้องการเยอะต้องการแค่วันละ100ถึง150กิโลกรัมเราก็ปลูกสักประมาณครึ่งไร่ก็พอแล้วแต่ถ้าแม่ค้าเราไปติดต่อ2ราย รายหนึ่งบอกว่าต้องการ100ถึง150กิโลกรัมต่อวันอีกรายหนึ่งก็บอกว่าประมาณ100ถึง150กิโลต่อวันเหมือนกันเอาเราก็ไปปลูกสักประมาณ1ไร่เพราะมันรวมแล้วก็ได้เกือบประมาณ300กิโลกรัมนั่นเองนะครับผลผลิตของมะเขือนั้นก็ ถือว่าน้ำหนักดีแล้วก็สร้างรายได้ที่ดีผู้ที่ ลงทุนปลูกก็ลงทุนไม่เยอะการดูแลจัดการก็ง่ายชอบในสิ่งที่ลุงเผานำมาบอกนี้อย่าลืมกด ติดตามให้กับลุงเผาด้วยนะครับใครกดติดตามให้กับลุงเผาก็ขอให้หล่อขึ้นสวยขึ้นนะครับคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่ดีตลอดไปและขอให้รวยรวยรวยสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน